สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันรอบค่ำนะพี่น้องเนาะโดยกับช่องบ่าวลีสะพานบุญ Channel นะพี่น้องเนาะโดยอ่ะเปิดคลิปมากับทางบ่าวลีเนาะพี่น้องเนาะ ตอนสายๆ บ่าวลีได้สั่งทรายพี่น้องเอ้ยมาให้ สร้างเพิ่นเนาะปูกระเบื้อง เพื่อนน้องอุทัยอะไรพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอ่าบ่าวลีตอนสายบ่ได้เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะมีโอกาสเดินเข้าทางเข้ามาตอน ค่ำๆพี่น้องเอ้ย อ่ามาคนเดียวมื้อนี้คือบ่มีไผละสมอยสมีอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าจักไปทางไหนเบิดแหละเนาะโดยอ่าบ่รีเข้ามาเบิ่งก่อนมาเยี่ยมมายามเบิ่งก่อนเนาะเพิ่นมาส่งหรือบ่หรือแนวใด อ่าทรายพี่น้องเอ้ยบ่รีโทรสั่งไป ตอนอันน่ะ ตอนสายๆหั่นแหละพี่น้องเอ้ยโดย อ่าแต่ว่าบ่รีเข้าไปหาห้านเพิ่นแล้วกินนี่เพิ่นจ่ายเงินเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่รีขออนุญาตเอาบิลก่อนพี่น้องเอ้ยโดย อ่า จักเพิ่นมาส่งถือบ่หรือแนวใดพี่น้องเอ้ยปะเข้าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยโดย อ่ะพี่น้องเอ้ยนี่บิน สี่แสนพอดีนะพี่น้องเนาะ ออรีจ่ายไปแล้วแต่มาเบิ่งก่อน เพิ่นมาส่งถือบ่หรือแนวใดพี่น้องเอ้ย อ่าตอนสายๆบ่ได้มี อ่าบ่ได้เข้ามานะพี่น้องเนาะ อืม <laughs> สบายดีเจ้า
ไปนี่
โดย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 
เออหากมาเนาะ
หากมานี่แหละ
เออ
ใช้ชายมาส่งหรอบ่ โอ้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  โดยโอ้ ยังก็ไม่ตู้
บ่ผู้มาส่งนะจักไผสั่งไผบ่เพิ่นไปเพิ่นอุทัยเด้อว่าซั่นจัก
บ บอลี่เลย
นี่เฮานี่แหละสั่ง
แม่นไผ
อ่า
<laughs> อืม มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยกองมักใหญ่โอ้สี่เฮือนกันเนาะ คักแท้นี่พี่น้องเอ้ย เออแล้วละบ่นี่พ่อตู้
นั่งบูกลง เพิ่นมาเหยียบ
บ่สีนี่แล้วแหล้วเนาะ
แล้ว
ไผเป็นคนเลือก
เราเลือกเอง
เจ้าเลือกเอง
โดย
เออ เป็นได้ไดคือมักสีนี่
มันงาม
มันงาม พี่น้องเอ้ยมันงามมาซะ <laughs> หาทางในอีกทางหาอีกบ่ โอ้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเป็นคนซื้อมาให้
สบุญ
สบุนมันนะ อืมอืมอืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยเพิ่นทานแล้วแต่ตอนไหนอันนี้
เพิ่นทาแล้วหว่างค่ำนี้
อืมเจ้าจับได้หรือบ่
นั่น
สีเพิ่นเอิ้นสีหยังอันนี้ สีหยังแม่ตุ
สีหยังสีเทาสีเทาอมม่วง
เพิ่นเอิ้นสีหยัง
แต่ว่าจะออกม่วงหลายกว่า
สีเทาอมม่วง
โดย
สีม่วง สีม่วงมืดมืด อยากมืดมืดพี่น้องเอ้ย อืม เนาะแม่ตู้เนาะ
แม่นแหละ
มืดบ่ บ่แต่ว่า สิว่าได้ไดล่ะ เราต้องแต่งอันนี้แต่งขอบตัวนี้มันจังสิงาม แต่งขอบประตูนี่นะ
จะปวดสิแตกในใด
<laughs> ว่าพื้นหั่นนะ ถ้ามีเงินน่ะแต่งตัวนี้ งามสีนี้ก็งาม
แต่บ่มีเงินเท่าไหร่ลูกอุ้ย โอ้ยแม่น่ะแม่บ่มีเงิน
<laughs> ให้น้องอุทัยแล้วไปเก็บเหล็กมาขาย
เนาะ
เลย แต่งเอาน้องประตูเนาะ
ไปขุดเหล็กอีกจะบ่ได้มาขายมันบ่ได้
เออพอได้แต่งเฮือน ว้าว
<laughs> พอได้แต่งที่อยู่เนาะ
<laughs> เออ ใครแล้วบ่เจ้าหั่น
เออให้แล้วได้ลูกเอ้ย
อืมอืมอืมโดยโดย ถ้าแล้วเบิดละบ่น่ะเนาะฟังพูดกันแล้วเบิดละเนาะ
โดย แล้วแล้ว
สีข้างทางในเด้อซะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เออ เป็นสี ตัวนี้เป็นคือ คือสีเครื่องน้องทงอันนี้พี่น้องเอ้ย สีทางในนี่ คือสีนอกเพิ่นหันเบิ่งนี่ อืม สีฟ้าสีฟ้าสีทะเล
กินอะไร
เอ้บางคนก็เอิ้นสีทะเลแม่นแหละ
แม่น
สีฟ้า อืมพี่น้องเอ้ย คักแล้วคักแล้วอันจักจักทางอันนี้เนาะ
ทางเดียว
ข้างนอกทางหนึง
โดย
ทางในด้วยสะ
สอง
เอาทางในคือ
ทางนึงทางในจ้ะ
ฮะ
ก็ยังแต่ทางสีอันนั้นแหละ
ทางสีไก่ตัวหยังตัวรองพื้นนั้นยังอยู่ทางเดียว
ในกระทังหนึ่งนอกกระทังหนึ่งมันมีอันนั้นเด้
สีห้องพื้นอีกบ่
สีห้องพื้นกะสีขาวอันนี้เป็นสามทาง
เป็นสาม สีห้องพื้นทางหนึ่ง
โดย
สีนอกทางหนึ่งสีในทางหนึ่ง แม่นบ่
แม่นแหละสี่ครั้ง
อืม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 
ทั้งกับทั้งอันนี้อีกทาง
ทั้งน้อยสองครั้งเลยทั้งใหญ่สอง
เจ้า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  เออคนละยี่ห้อเนาะกับบอลี เออ ซื้อมาพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งเด้อ ขอกระโดดขึ้นเบิ่ง นี่ก็ได้ดอก
เลี้ยง
โดยโดย
เหยียบต้นไม้เนี่ย
กะโลบ่
โอ้จะโลมันดิน อย่างไรบ้าง
เหยียบเลยบ่เหยียบได้เลยบ่
บ่เหยียบ
เหยียบได้เลย
อ่า
เหยียบเลยเป็นได้พอตุ
ยิ้มตามลูก
<laughs> อย่ามันลุบมันโนนบ่ อืม กะโลนี่ไผจะเลือกนี่เนาะ
จะบุญ
บ่น้องไผเลือกสีนะน้องอุทัยบ่
เออ
เออ
ตะกี้ว่าเซลคือเฮือนสมบัติเลยสมมุติเราว่ามันเป็นกะโหลเวียน
อ่าของไทยแล้วว่านั่นก็จะเป็นรุ่นเก่า
รุ่นเก่าแล้วมันมันสี
แล้วแล้วแต่ผู้มักดอก
มันเสาเนาะ
แม่แต่ว่าเฮือนไอ้ เฮือนเฮือนไอ้สมบัตินั่น มันสิถือกว่าตัวนี้ ตัวนี้นี่แพงกว่าได้พี่น้อง แม่น ตัวนี้เป็นกะโหลรุ่นใหม่ แต่เฮือนไอ้สมบัติน่ะสิถือกว่า
แล้วก็มันเช็ดมันจากเสาแล้วอ่ะ สมบูรณ์
อืมอืม
เช็ดมันจะมันมื่นมันติดเปียกเพื่อนย่างเบิ่ง
งามอยู่เฮือนอันไอ้สมบัติน่ะก็ได้
งาม
โดย งาม งามไปคนละแบบ
แม่นเลยบักไปบัก
อืมพี่ปูแล้วแหละข้างในพี่ก็ได้ พี่น้องเอ้ย สร้างคนเมื่อจะโดนแล้วสะ
ตรงใดนี่
อืม เจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ยผู้ สี สีขาว แม่นบ่
ขาว
สีขาวก้าน
แม่นเลย
ก้านมาลายบ่แม่นมาลายติแม่นเลย แม่นเลยแม่นบ่น้องอุทัย แม่นบ่ <laughs> ลายเมฆบ่
แม่น
เออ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  พอพอไปจังจักกันเนาะพอไปจังจักสั่งลายเมฆว่าซั่น อืมแม่นแหละพี่น้องเป็นกันเป็นกันนี่เนาะอันนี้นี่ตัวกะโหลใหม่ตัวใหม่ล่าสุดนี่เบิ่ง เบิ่ง อืมแม่นแหละ ของไทยอย่างดีจักแก๊สก็เจ้าเฮือนเจ้า ห้าสิบพุ่นบ่
โดย
โอ้อืมอืมอืม
สิไปแก๊ส
เพิ่นปูนี่ได้ อืม อืมอืมอืมโดยพี่น้องเอ้ยบานก็มีครบเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
บานประตู ใบน้อยใบใหญ่ ทางเข้าทางออกพี่น้องเอ้ยอันบานประตูนี่เป็นของบาจันบ่
ของอาจารย์
ของบาจันเนาะกะโหลนี่เป็นของ สบุน กับสีบ่
สีเนี่ยครับ
กับกะโหล โดยโดย แล้วเพิ่นแล้วพี่น้องไอ้นอกในเนาะ ฟังพี่ก็ได้เด้อ อืม เป็นสีอยากออกสีควันบุหรี่มืดๆในจังหน่อยพี่น้องไอ้พี่ โทรศัพท์เข้าแล้วฮะ ของน้องอุทัยบ่ เป็นยังก่อ
ก็คือฮอดเจ้าไปแล้ว
ว้าวไปฉันเลย เข้ามาเมื่อใด
มาจาก
คือว่าเอ้ย ว่าคือ
บ่ได้คือ
ว่าคือแล้วประตูนี่
เอ้า
มาเมื่อคืน
<laughs>
ช่วง ช่วงหน้าพูดเพิ่นหายไปหึง
<laughs> พี่ขั้นใดก็ได้
เอออะไรเนี่ย
แขกแท้นี่เลี้ยงเอาชื่อขั้นใดกันเนาะพ่อตู้เนาะ
เออ
อ
เออื
ม พี่
มาขึ้นย่อ
โดย งามบ่พ่อตู้เฮือนเจ้าฮะ
งามงามครับพอใจพอนะ
พอใจบ่
พอใจนะ เห็นเจ้าก็พอใจแล้ว พอใจนบก็ได้
โฮ้ยจะเป็นนบลูกหลาน ว้าว <laughs> เอ
โอ้น้องเขา
อ จังหน่อยก็ได้ขึ้นอยู่แล้วนี่เนาะเฮือนใหม่แล้วนี่เนาะ
เออ อืม
อืม
สาธุ ลูกหลานเอ้ย
โดย
ญาติเงิน ญาติลงมาโอ้
โอ้พายุมาก็เรียบร้อยแล้วแหละเฮือนเก่าเจ้าฮะ
เรียบร้อย
อืมอืมอืม <laughs> เดี๋ยวเบิ่งสีรอบๆก่อนพี่น้องเอ้ย อืม
ไปดูมา
คักพี่น้องเอ้ย อ่าโดยโดย อืม ขั้นใดได้สัญญาบ่ได้เฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดให้อยู่บ่ขั้นใด
ยังบ่ฮู้ว่าสบุญจะ
ไม่ได้
ข้างใดข้างใดผู้ใหญ่เพิ่นสิ
เห็น จะบุญบุญไง
ให้เฮ็ดทางใดนะ
เออ
คือสร้างของเราได้ถูกสามสี่บ่อนแล้ว
ทุบแบบใด
แล้วเพิ่นบ่บ่ถูกใจเพิ่นแหละ
นี่
นะ ทั้งผู้ใหญ่ทั้งนั้น
พ่อจะเห็นแบบมานี่บ่ให้อยู่เลยว่าเห็นทางไหน
ถ้าสบุญมาบ่อื่นพุ่นแหละ
บ่เห็นหัว ไปน้ำพ่อเลย เออ
อืมเด้อ
ตก
แนวใดก็บอกเพิ่น
เออว่าจะบอก
เพิ่นมักแนวใดก็ได้
เออ มันมันบ่ได้
ฮัก
เห็นทาง
แน่นอนว่าเพิ่นบ่เฮ็ดอยู่แล้วข้างมึง
ทางใต้
ข้าง จุดข้างส่วนหลายก็ข้างพุทธ
เออพูดเลย
เฮือนเฮือนไอ้ชาก็ข้างนั้น
เออ
เฮือนไอ้ตุ๊กก็ข้างนั้น
เออแม่นั่น
ข้างนั้นแหละฮะ
เออไปที่เป็นเดินไม่ได้
ถ้าสบุญเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นบอกว่าเฮ็ดข้างนั้นมันสร้างจังสิลงมือว่า
โดยโดยโดย แล้วแต่ผู้เพิ่นที่ช่วยแหล้วเนาะลองเบิ่ง
แม่น
เพิ่นสิเอาแบบใด
ผู้เพิ่นช่วยว่าง่าย
แต่ว่าข้างใดก็
ได้แล้วก็
ข้างใดก็ได้เบิดบ่เป็นหยังดอก ผู้เฒ่าเพิ่นถือติ
ถือนะ คนอย่างนี้นะ
<laughs> เอ้โดยโดย
ยังไงเนี่ยหมู
บ่เป็นหยังดอกบ่เกี่ยวกันดอก
เออยิงตาม
<laughs> มีแต่ย่านตกแค่นั้นแหละนี่
นั่น
สร้างเพิ่นว่าว่า
สูงซ้ำเนาะ
อิงตามมันผู้ใหญ่เพิ่นสั่งมาวันนั้นเฮ็ดทั้งนั้นบ่จะได้ถูกดีจะบ่ได้ออก
แม่นแหละแม่นแหละแม่นแม่น
เพิ่นว่า
อืม
แล้วแต่ผู้เพิ่นช่วยแล้วน่ะเนาะ
เออ
ถ้าพังผู้เพิ่นซอยก่อน
โดยแล้วแต่เจ้าของเงินเพิ่น
อืม
แม่นแหละ
อืมอืมโดยโดย
ครับ โอ้ยน่าจะแก่ด้วยเว้ย
ขึ้นได้อยู่บ่ซะบัดนั้น ยังขึ้นทันอยู่บ่ เฮือนหั้นน่ะประตู
เพิ่นเอาไปสิขึ้นไปสิทันอยู่ที่
ทัน ทัน
ทันอยู่บ่
ทัน
ยังบ่ทันได้
ยังบ่แล้วสิไป
จะค่ำ
เล่นขึ้นก็ค่อยไปพุ่นแล้วเดือนหกค่อยไปพุ่นแล้ว
บ่เฮิงล้อกอันเพิ่นเฮ็ดให้เขาเดียว
เออ
ประมาณสี่ห้ามื้อนี่ก็แล้วเนาะ
แม่น บ่ฮอดซ้ำถ้าติด
สามมือ
เออจักแรกอันกันนี่พร้อมเนาะโตอันนี้พร้อม
เออ
ไอ้
จับมันพอกมันผับแล้วนะปูนแล้วพุ่นแหละ
แม่นแม่นแม่น
จำไม่ได้มั้ย
มีแต่บืนเช้าเพิ่นจับใส่จับใส่แล้วก็
กับสี
อืม
สีนี่อีกสีไม้นี่อีกยากเติบได้เพิ่นทานี่กะ
แม่นแหละ
อืม
บ่ได้ง่ายปานใด
ผ่านแล้วเนี่ย
โดย อืม
เพิ่นว่าสี่ห้าคนบ่เพิ่นมาห้าคน
กะโล อ่าคนกับเบิดทีมงานเราหั้นแหละเบิ่งแต่บ่โดนปานใดดอกคันได้เฮ็ดพร้อมกันนะ
แม่น
เออแต่ว่า
อืม สีกะกะโลน้องอุทัยเป็นคนเลือกเบิดเลยติ
จะบุญนี่ลำจะบุญลำ
ฮะ อืม
บุญได้บ้างอะไรวะ
โดยโดย
เป็นบาลังไง
โดยงามงามอยู่สีนี่ก็เป็นสีคอนบุรี
นะ อืม
สีคอนบุรี
ทำ
งามละงามละพี่น้องเอ้ย
ทำ
บ่งามก็ให้เฮาก็ได้
โอ้
ไม่ยากดอกไม่ยากดอก
เจ้าให้งามมันแล้ว
ฮะ
เพื่อนเรา ให้งาม
เห็นเห็นแล้วบ่เฮือนเฮา
เห็นแล้ว
เห็นอยู่ไสตอนใด
เห็นบ่โก
ตอนใด ก็ไปเลยแหละประตู
บอกไปชื่อ มันเห็นหนังงาม คนในงาม
คนก็ยังงาม
เพื่อนงาม
บ่โอ้บ่ถึกใจแทบบัดนี่
เออ นี่เห็นบ่
เงินก็บ่ได้ถือมาครับ
นี่เนอะ
มีแต่กระดาษหั่นน่ะ
โอ้ยว่าไหว คนก็งาม เพื่อนงามเจ้า
<laughs> โดย
มึงออกเออ
เบิ่งออกบ่
เออ เออ
สีอันนี้อะมันเอาใต้ไฟแล้วมันหุ่งเลย
ตกกันมา
หุ่งบ่
แม่นแหละมันแบบ
อืม
เข้ากับไฟนะ
กับเออกับยังไฟเนาะ
เออแล้วไป
โดย เฮ็ดได้บัดนี้ใต้ตะเกียงเอาประตูเอ้ย
ไปปะ โอ้ใช่ นี่นี่
แสงมันเด้มันจี
หมอนี่ แรงจีนี่
เออไฟแสงสีไฟแสงอาทิตย์เนาะ
เออ
เออ
แต่เนี่ยว่า ลูกนะ
โดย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 บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เออเฮามาเบิ่งทรายซื่อๆดอก <laughs> เพิ่นมาเรือทั้งบ่จักทรายนี่ก็ได้เนาะ อืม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 ปูนได้ซะ
บ่บ่เรื่อง
ปูน
บ่เหลือ
ปูน ยังหลายเติบเนาะมันก็ได้
สองต้นบ่คือต้นปลาย
เอ อตูนไป
ต้นปลายนี่แหละ
อืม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  น้องไปทางใดซะน้องมัน
บ่ได้ไปไส
อยู่อยู่เฮือนนี้มีมีไผในเขามาหา
โดย ก็มีอยู่เขาสบายมาเล่นนำ
ไหนไหน
หลายคนบ่
เออกินน้อย
โดย
อืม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 โดยโอ้มือขึ้นเฮือนนี่แฮงหลายแล้วนี่
เออ เบิดเบิดทั้งหมดอ่ะ
โดย
มา
โดยเพิ่นมา เพิ่นมา
เป็นว่าสิผู้เดียวได้มาเบิด
มาเบิดนั่นแหละ
เออมาเอง
คันบ่มาเบิดก็บ่ม่วน
แล้วบ้านเตียงทองเนี่ยนะมาเบิด
บ่มีไผเดะ ทางบ้าน
หลายอยู่แล้ว
เออเดี๋ยวมาเบิด
เพิ่นสิมาแสดงความยินดีนำหันหลายหลายหลาย เออ มีแต่เตรียม ไว้หลายๆรถรับซีนเจ้าน่ะ <laughs> มาหุ่งกันใครจะดอกมาหุ่งกันห่านบางเมื่อไหร่มาหุ่งกันเลยเนาะ โอ้
ไปนำหลาย
มันสุกน้ำบ่เนาะ
โดย
ได้ขนาดตัวนั้นกับเรืองเลย
เลี้ยงแล้วตัวนั้นก็
นี่
อืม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 พี่น้องเอ้ย พอบ่มีอย่างก็ยังว่าพอได้ตำมาหุ่ง ให้เพิ่นกินเนาะ
บอกคือเนาะบอกคือ
เอามาหุ่งกับบางแล้วบัดนี้เฮ็ดได้บัดนี้
บอกคือมานี่นะ
บุ้งก็
ไปแล้วแล้วชื่อ
เอาลงมาตำแล้วได้ยังหลาย
ฮะ
สิ้นมาแล้ว
ฮะ
บอกคืออยู่
<laughs>
บอกพูด
ไผสิซื้อชิ้นมาให้
บอกพูด
<laughs> ตลกแหละประตู
เอ้า
<laughs> เออ
เห็นว่าจะบุญน่ะ เจ้าบอก ไม่ยังเอา ฝ่ายยังหาเจ้า บ่เจอ นี่
เอาลงมาสิ
เออ
อ่ะกระโบแม่นทางเฮาเด้ทางทางอื่นเด้มามาซอยเด้
เออไม่ว่าไม่ว่ายัง
อืมโดยโดยบ่จันกับสะบุญเนาะ
เออ
หลักๆบานประตูกับ
เจ้าเจ้าก็ได้ดื่ม เจ้าได้
กันเมื่อทุกคน
ต้องกันนะ
<laughs> พี่น้องเอ้ยคักคักแต่มันสูงนั่นแหละ
เออ
เนาะอืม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 
เออ มันสูง
โดยโดย
ขอย่านแต่ทุกวันฟางไฟลงบัดกลางคืนนั่นแหละ
เมียงก็ กับอันนั้นเนาะห้องน้ำเนาะ
อืม
ยังบ่ได้มี
มามือกลัว
ชุมเจ้าเข้าใช้แต่ละมื้อ
ลางเทื่อเราก็ไปอันนั้น
เข้าป้าลูกเอ้ย
เข้าเรือนหมู่
ธรรมชาติบ่
ธรรมชาติแรงกับป้า
<laughs>
คนนั้นมาที่ไป ปาก
อืม
เงามันมุย
ห้องน้ำธรรมชาติเนาะ
เออ
อืมอืมอืม
ของนั้นแล้วมันได้ เล่นบวชไทยไปมึง
<laughs> ฉันแล้วแต่เก่ากับบ้านเฮาแน่นั่นแล้ว
เออ
อืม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 เลยยังห้องน้ำกับไฟบัดนี้พี่น้องถ้า
นี่ เออ
ขาดหลักๆก็ได้
น้ำสั่ง
อันนี้ค่าช่างค่าหยังก็เพิ่นจ่ายเพิ่นละบ่บ่บ่เชียงบ่มาจ่าย
บ่เสียงมาจ่าย
โดยเพิ่นจ่ายเบิดแล้ว
อืม เออคือเห็นเมื่อเช้าได้แม่นบ่
เออมาเยี่ยงมาเยี่ยง
อืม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 
มาไว้ว่าแบบบุกในเมือง
ไปเก็บกระป๋องบ่
เออ มาโฮมเนี่ยเลย
ยังไปอยู่บ่เจ้ากะ
ไป
ไปคือเก่าอยู่
เออไม่เอา
โอ
ไปที่แล้วจับเจ้าคือบัว
้
เจ้าคือบัวเห็น
โดยโดยโดย
กระเป๋า ไปจันบ่มา
บ่แม่
มามามาเรา
บ่
เอาเดินไป
อื
ไปในตัว
มอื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 ม
ไปในข้างของม่วง ให้ มาเก็บก็บอกบอก โอ้บ่ไปแล้ว เออมันเอาไปเลย
อืม
ไป
ตลก นี่สร้างตัดออกให้เลยก็นั่นแหละนี่ฮะบอก
อืม
นี่
ก็ตัดตัด
เออถ้าว่าอยู่ มันจิบ่ได้ยังบ่ได้ถือหัวไปจักเทื่อบ่
บ่นี่นี่ถือบ่
กึ่มได้ตามถึงหนึ่งแหละ
หัวจะนุ่ง มันแต่ของ
อ่า พี่น้องเอ้ยอ่าเอ้าใกล้แล้วเนาะ
เออใกล้แล้ว
ยังหึงกับอาทิตย์หนึงหรือสิบมื้อบ่ฮอดซ้ำปะจ๊ะ
เออกว่ากระดำ
ได้ขึ้น พี่น้องประมาณอาทิตย์หนึงเนาะ อืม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 เลย ประมาณอีกอาทิตย์หนึงได้ขึ้นพี่น้องเอ้ย
นี่
หรือว่ายังโดนในสิบมื้อ ได้ได้อีกก่อประตู
นี่พอดี เก็บมัน เปลี่ยน จะไปขาย
กองมันหันก้อนมันเพิ่นเฮ็ดตอนนั้นแล้วจะเก็บบัดเดียว
สิไว้ขายได้ค่ะ
เออไปขาย
กระดาษนี่คือขายได้บ่
นี่ไล่
อืม
ไล่ นี่ พอเก็บไหม
ขายได้คือกัน
ไล่
นี่ขายได้บ่
ไล่
<laughs> อะไรหัว
ไล่
อ่า งามงามคักแล้ว
พ่อ
พี่ด้วยสะ บ่พอบ่ตัวนี้
มื้อไปสิท่าลำ
โอ้เพิ่นยังบ่ได้
อืมเพิ่นยังบ่ได้ทาเนาะ โดยโดยโดย อ่า
ยังแอวนี่แล้วเพิ่นยัง
พี่น้อง เออยังเอวตอนนั้นเนาะไม่ตู้เนาะ
โดย
ยังเอวตอนนั้นพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้
วันนี้สิเก็บกลับคืนอยู่ให้จนเบิดสีพุ่นนะ
อัน
โดย
นี่ก็
เพิ่นยังสิลำอยู่บ่ ลำให้มันหนาเนาะมันหนามันสิงามกว่า
ครับ
อืมอืมอืมพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ป้ายอยู่รถก็ได้
บ่
แต่หึงล่ะ
ยังบ่ได้แลป้ายแลยังเลยลูก
อืม
รถก็บ่ได้ขี่ไปไปบันไดดอก
<laughs>
ป้าไว้ก่อนแม่ว่า
เอาสำนักเด้อจะกลับป้าเลยเด้อ
ได้ได้
ไปป้าแล้วมาเบิ่งเพิ่นมาส่งมาบ่ทรายว่ะ <laughs> โดยโดย เอากลับป้าแล้วเบิดคู่คนเด้อเจ้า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 โดยโดยโดยผู้ เจ้า โดยโดยน้องยังบ่มาแต่โรงเรียนอยู่เนาะ
กำลังสิมาเลย
อืมอืมอืมโดยโดยโดย พี่น้องเอ้ยอ่าเอ้า ถือว่าอีกประมาณสัก อาทิตย์หนึงพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮือนน้องอุทัยเพิ่น ได้ น่าสิสำเร็จ อาทิตย์หนึ่งหรือว่าประมาณสัก สิบมื้อเนาะถือว่าสำเร็จสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยอย่างหึงเนาะเอ้าก็แสดงความยินดีกับ เพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะได้เฮือน ใหม่ป้ายแดงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้บาลีเดินทางเข้ามาเบิ่ง ทรายที่สร้างไว้ตอนสายๆนะพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นมาส่งเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น เพิ่นฝากเงินมาให้บริตั้งแต่ดนๆแล้วแหละเนาะบริ เก็บไปซื้อแห่ซื้อทรายแล้วให้เพิ่นพี่น้องเอ๋ยก็ อนุโมทนาบุญกับเพิ่นได้หลายให้เพิ่นให้เฮงปังๆเนาะร่ำรวยเงินทองพี่น้องเอ๋ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะสาธุเอาสำหรับคลิปนี้บริลาพี่และน้องไปก่อนนะพี่น้องเนาะตอนค่ำๆสบายดีเด้อเบิดสุขูสุคนพี่น้องเอ๋ยโดย